Face in your face.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ วันนี้มีรถเก๋งนะครับเป็นแฮชแบ็กห้าประตู นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่ารถสวยๆเลยนะครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับสำหรับใครที่ชอบตัวรถ Eco Car หนึ่งจุดสอง นะครับ คันนี้คือรุ่น Toyota YARIS หนึ่งจุดสอง อี นะครับ นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สิบแปด นะครับได้ ห้า ประตูนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ อ่ารถคันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ เลขไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาเสนอขายเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ราคา สามหกเก้า นะครับ ลูกค้าได้ ห้า ประตูสีดำสวยๆ นะครับ นะกับแบรนด์หลักของ Toyota ไปใช้งานเลยนะครับ คันนี้ถ้าใครสนใจนะ ผมบอกเลยว่าสวยๆ คุ้มๆ นะครับ แล้วยังรับประกันเครื่องเกียร์จากบริษัททอโต้ไปอีก หนึ่ง ปีเต็มๆ นะครับ นะคันนี้คือ Toyota YARIS นะครับ หน้าหล่อๆ นะครับ นะเป็นโฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัว YARIS a t i v ในรุ่นปัจจุบันนั่นเองนะครับ ไฟหน้าเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็มีชุด body part กันชนด้านหน้านะครับ ที่เปลี่ยนมาจากตัวปี สิบห้า สิบหก ค่อนข้างเยอะเลย นะครับ คันนี้ก็จะได้ล้อแม็กอลลอยนะครับนะตัวนี้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ ด้านหน้าได้ล้อแม็กอลลอยนะครับ พร้อมดิสเบรก นะครับยางเดตันนะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับล้อแม็กเป็นขนาดสี่รูร้อยนะครับ ชุดกันชนด้านหน้าแนบสนิทเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีดำ นะครับ นี่สวยๆ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงปลายนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ป้ายแดงมือเดียว นะคันนี้ขายราคาประหยัดเลย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ลูกค้าจะได้รถสวยๆ เดิมๆ แบบนี้ไปใช้นะครับ ผมบอกเลยว่า รถป้ายแดงมือเดียวนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ แล้วยังรับประกันเครื่องเกียร์จากบริษัทเราไปอีกนะครับหนึ่งปีเต็มๆนะครับ ดูสีนะครับ สวยมากๆสำหรับคันนี้คือ Toyota YARIS นั่นเองนะครับนะด้านหลังเป็นดำเราพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ดวงบนนะครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้านล่างมีไฟทับทิมมาให้สองฝั่งซ้ายและขวาพร้อมใบปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับนะตัวนี้ติดฟิล์มรอบคันมาแล้วนะครับนะคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับฝาท้ายเปิด manual นะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าทั้งคันนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ คันนี้คือ Toyota YARIS ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้ผมบอกเลยว่า สวยๆ นะครับ ถ้าใครอยากได้ตัว Eco Car นะครับ หรือว่าจะเป็น Luxury Car นะครับ หรือว่าจะเป็น Compact Car ก็ติดต่อเข้ามาผมเนทออโต้ได้เลย นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับดูตัวรถโครงหลังคาเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลย นะครับ รถสวยมากๆสำหรับคันนี้นะนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นแฮชแบ็กที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับ เพราะว่ามีสปอยเลอร์ด้านหลังเสาวิทยุอยู่ด้านบน นะครับ คันนี้สีเดิมทั้งคันเลยดิสเบรกคู่หน้านะครับ ด้านหลังเป็นดำนะครับ รถเอาเข้ามาแบบไม่มีเก็บงานนะครับ กระจกโตโยต้าแท้ นะครับ นี่กระจกโตโยต้าแท้ นะครับ สวยงามเลยนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าลายญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นสีดำสลับกับตัวสีแบบขีบๆสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะครับ ก็จริงๆ ใครที่อยากใช้รถที่เป็นแฮชแบ็กนะหรือว่ารถ ห้า ประตูแล้วกันเนาะเข้าใจง่ายๆนะครับเพราะว่ามันสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่าตัวรถซีดานนะครับ นะมันพับเบาะลงได้หมดเลยนะครับ รถส่วนใหญ่ที่เป็น ห้า ประตูจะพับเบาะลงได้หมด นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้งานมากๆนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับ นะครับเนี่ยกระจกโตโยต้านะครับ ประตูเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบเงาเงาวิ้งวิ้งแบบนี้นะครับ คันนี้คือ TOYOTA YARIS ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด คือ หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับซ้ายและขวาเลยนะครับพวงมาลัยก็จะ minor change ใหม่ นะครับแล้วมาพร้อมช่องแอร์ที่ดีไซน์แบบร่วมสมัยแบบนี้นะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดู นะครับ นี่หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ทุกจุดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า กิโล นะครับ นะหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นสีแบบแบบนี้นะนะครับ ตัวนี้นะครับ พวกวิทยุนะครับ สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี นะครับได้นะมันเปิดอย่างนี้นะครับ เวลาเลิกใช้ก็ปิด นะครับนะรับสายวางสายได้ปกติเลยนะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นออโต้นะครับ นี่แอร์เป็นออโต้นะครับ ใช้งานแบบนี้นะครับ อันนี้คือเปิดใช้งานนะครับ เวลาเราปรับอุณหภูมิเราก็ปรับขึ้นลงจากตรงนี้นะครับ จริงๆ Toyota ต้องบอกว่าเป็นรถที่แอร์เย็นนะ ส่วนใหญ่ก็เปิดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ผมเคยเห็นลูกค้าบางคนเปิด ยี่สิบหก ก็มีนะครับ เพราะว่าตัว คอมแอร์ของ Toyota เนี่ยมันทำงานดีมากๆนะครับ แอร์เย็นสุดๆ เย็นเร็วอะนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ มีเกียร์สปอร์ตก็คือเกียร์ S นะครับ และเกียร์ B ก็คือการ change ลงมาอีกเกียร์หนึ่งเวลาเรา อ่า เช่นเราขึ้นเขาหรือว่าเราลงลงเขาแบบชันๆ แบบนี้เราสามารถใช้เกียร์ตรงนี้ช่วยได้ นะครับ เพราะว่ามันจะหน่วงเครื่องยนต์ไว้ให้เรานะครับ มันก็จะปลอดภัยนะเกียร์แอร์ออโต้เนี่ยเวลาปิดก็กด off เลย นะครับ ซึ่งใช้งานง่ายมากๆ และดีไซน์ข้างในคือสวย นะครับ สวยเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าคุ้มๆนะครับ มีตัว อ่าออปชันที่เสริมเข้ามานะ มี สอง จุดนะสำหรับคันนี้นะครับ ก็มีตัว traction control นะครับ การลื่นไถลเปิดปิดได้ แล้วก็ตัว parking sensor นะครับ เป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เปิดปิดได้เช่นกันนะครับ ถ้าใครไม่ชอบบางทีกลัวมันเสียงดังเวลาขับขี่หรือแบบแค่แบบแมวเดินผ่านหมาเดินผ่านก็ดังติ๊ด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 อะไรแบบนี้นะครับ ก็ปิดได้เลยนะครับ คันนี้คือ หนึ่งจุดสอง อี นะครับ ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ ราคาแบบประหยัดมากนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เครื่องยนต์นะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ พร้อมระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับแบตเตอรี่คันนี้เป็นแบตแห้งนะครับ ของอ m มารอนนะครับแบตยี่ห้อนี้ดีมากๆนะไฟแรงสุดๆนะครับ ต้องบอกว่ารถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับแขนซ้ายแขนขวานะครับสวยๆใสๆนะครับ นะฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับตัวปั๊มตัวตอกอะไรอยู่ครบหมดเลยสำหรับคันนี้นะครับคือ Toyota Yaris ฝาแท้แน่นอนตัวปั๊ม Toyota นะครับเบ้าหัวโช้คไม่เป็นสนิมนะครับเดิมๆเลยนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับสวยๆแห้งๆเนียนๆ นะครับ นี่โหต้องบอกว่าไร้ที่ติจริงๆนะคันนี้นะครับ Yaris นะครับสามหกเก้านะครับลูกค้านะได้รถแบบสวยๆไปเลยนะเกียร์ ซี วี ที นะครับเป็นเกียร์ลูกใหญ่นะครับไม่มีรั่วซึมนะครับเห็นได้เลยนะครับ เกียร์ ซี วี ซี ดียังไงบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับเกียร์ ซี วี ที นะครับ มันทำให้รถประหยัดน้ำมันแล้วก็ใช้งานง่ายมากขึ้นนะครับ อัตราการต่อเกียร์มันจะไม่กระชากเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่เหมาะในยุคปัจจุบันและรถตัวนี้มันมี Eco Mode ในตัวนะครับถ้าความเร็วไม่เกินหกสิบหรือแปดสิบมันก็จะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันตลอดเวลานั่นเอง นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวขึ้นไปนะครับก็คือ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี นะครับปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด สีดำแฮชแบ็กห้าประตูเสนอขายในราคาสามหกเก้านะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ทอโต้นะครับหาผมได้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับขอบคุณครับ